อ่ะฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
อ่ะเอาใหม่คือพี่ค้นพบปัญหาแล้วเมื่อกี้เพื่อนบ้านพี่มันใช้เน็ตพี่
อ๋อ
เป็นปัญหาที่เออเออให้มันพี่ให้มันใช้มาห้าปีอ่ะนุ่น
โหห้าปีเลยเหรอ
มันมันไม่เคยจะคิดใช้ของตัวเองบ้างเลยหรือไงก็ไม่รู้เออ
เอ้ยพี่พี่บูอย่าพูดนั้นหนูก็ขอเน็ตเพื่อนใช้ตลอดเหมือนกัน <laughs> รู้สึกผิดว่ะ
อ่าโอเคมา
โอเค
ที่ต้อนรับ ndergound X
สวัสดีครับ
เย้ <laughs> น้องนุ่น
เออ
อันดับแรก Happy Birthday ก่อน
ขอบคุณค่ะ
เออเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
เพิ่งสิบแปดค่ะ
ตายละกูแก่ชิบหาย
<laughs>
เออโอเคมามามาคำถามแรกทำไมต้อง ndergound X ครับ
ndergound X ย่อมาจากคำว่า Underground ค่ะ ก็คือตอนนั้นเหมือนเราเริ่มทำเพลงใช่ไหม แล้วมันต้องมี เอ เค เอ ไงพี่ก็เลยแบบรู้สึกจะตั้งอะไรดีวะ แล้วแม่งไปเจอคำนี้มาจากไหนไม่รู้ Underground เหมือนฟังเพลงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมันรู้สึกว่ามันคลิกกับคำเนี้ยเออมันดูมีอะไรอะเวลาพูดมันดูแบบเท่จัดเลย Underground แล้วทีนี้เราก็เลยมาตัด U ออกอะที่ตัดออกเพราะว่าจะได้เหลือตัว N ข้างหน้าแบบมันคือพยัญชนะแรก ของชื่อเล่นเราก็เลยเป็น ndergound ส่วน X นี่คือเติมเอาเพราะว่าความชอบล้วนๆเลยค่ะ ใช่
เท่เท่เออเออ
ใช่แล้ว
แต่ว่าตัวย่อก็เป็น ndgx ถูกปะ
ใช่แล้ว รู้สึกมันยาวเกินก็เลยย่อดีกว่า ย่อให้มันสั้น
เออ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 ดีดีดี อ่า พี่ชอบเสียงพี่ชอบ color เสียงนุ่นมากเลยอะเอ่อตอนแรกเท่าที่ติดต่อไปนะคือพี่ชอบ color เสียงนุ่นก่อนพี่ติดต่อไปจากเพลงตอนแรกนุ่นร้องอันนี้ตายทั้งเป็น
อ๋อ ใช่ เอ้ย เห็นพี่มาเม้นอยู่จำได้จำได้
เออคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่คนร้องตายทั้งเป็นกันทุกคนเลยแบบ
ใช่มันมันเป็นกระแสพี่ใน TikTok
ใช่ไหมเออพี่ก็ว่า
ใช่
แล้วก็แบบพี่บูขอบีตายทั้งเป็นตายทั้งเป็นพี่ก็อะไรของพวกมึง
<laughs>
<laughs> อะไรกันวะเนี่ย แล้วก็พี่ก็มาเจอของเราเท่าที่พี่ฟังมานะของเราคือโหดสุดละ
เฮ้ย
เออเออเอออยากอยากให้ร้องสดให้ฟังหน่อยอ่า
เอาจริง หนูจำเนื้อได้ไหมก่อน
เอาท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคท่อนหนึ่ง เสียเงินทองไม่ตายหากเธอหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายดุจคนหัวใจล่มมาลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมันแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้า เออโอเคประมาณนี้แล้วกัน
เออนี่คือ
เออ
เหตุผลที่ผมติดต่อนุ่นไป ผมฟังแล้วผมแบบโอ้โอเค โอเคมากเออ
ตอนนั้นแบบหา beat ไม่ได้ด้วยพี่ก็เลยแบบอืมหาหาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ beat beat ฟรีใน YouTube เอา
แล้วววิธีการหาของเรานี่คือยังไงคือเราชอบ beat แล้วเราก็เอาเลยอย่างนี้ป่ะ
เออใช่พี่แบบเหมือนเราหา beat ใช่ไหมเราก็จะ search search แบบ basic เลยว่า beat ฟรีอย่างเงี้ยพอมันขึ้นมาก็มากดกดเอาแล้วทีนี้พอร้องเข้าไปรู้สึกว่ามันใช่เออมันมันได้นะก็เลยลองเอามาร้องมา mix ดูอย่างเงี้ย
อืมเออ
ประมาณนี้
ถามเรื่องโปรแกรมทำเพลงของนุ่นหน่อยนุ่นใช้โปรแกรมอะไร
โอ้คนถามเยอะมากอันนี้ใช้ Audacity ค่ะแบบจะอาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักนะใช่
รู้จักเออราคาเท่าไหร่
เอ้ยมันมันฟรีค่ะมันฟรีมันไม่ไม่ได้แบบขาย
นั่นแหละ ที่พี่อยากให้นุ่นพูดมันฟรีใช่
ใช่มันฟรีใช่
เออ แล้วมันมี auto-tune ในนั้นปะ
ไม่มีเราต้องลงเองนะ
อ่าโอเคโอเคแต่ว่าก็ใช้ร่วมกันได้
ได้ได้ได้
เออ เอ้ยเดี๋ยว Audacity มีมี tempo ไหมมี บี พี เอ็ม กำหนดไหม
หมายถึง
เอ่อ metronome อะ
คืออะไรวะคือ <laughs> คืออะไรวะพี่
metronome ไอ้ที่มันแบบติ๊ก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 
อ๋อไอที่มันจะเป็นเสียงตึกตึกตึกเหรอ
เออเออเออก็
ไม่ไม่ไม่มีพี่ไม่มี
นั่นดิ
เออมันไม่มีนะ
เวลาเราอัดเราก็คือเราอัดทั้งอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ก็คือแบบพอเอา beat มาวางแล้วก็เพิ่มอีก track หนึ่งแล้วก็อัดเลย
แล้วทำไมมันตรงวะเฮ้ย
ใช่ไม่ไม่มันมันจะมีแบบเอ่อ delay อยู่แต่ว่าเราปรับได้ไงพี่ปรับง่ายอยู่
<laughs> ไม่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 ได้หมายถึงไม่ตรงอย่างนั้นหมายถึงว่าทำไมนุ่นร้องตรงบีท
อ๋อ ทำไมอ่ะพี่มันมันก็
เออ
<laughs>
ไม่ไม่ไม่คืออย่างนี้คือไอ้ metronome อ่ะรู้จักใช่ไหมไอ้เสียงแบบติ๊ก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 
อ่าอ่ารู้จักรู้จัก
มันมีไว้ให้แบบว่าพวกนักร้องนักดนตรีเวลาเขาจะอัดอ่ะเออเขาจะใช้ตรงนั้นเป็นหลัก เพราะว่ามันจะได้แบบว่าไม่หลุด beat ไงเนอะปะไม่หลุดจังหวะไม่หลุดอะไรเงี้ยเออแต่ของนุ่นคือคือบางท่อนอย่างท่อนที่มันมีกลองเงี้ยเราก็
อ๋อ
จะไม่หลุดถูกป่ะแต่ไอ้ท่อนบางทีที่มันไม่มีกลองเป็นดนตรีเปล่าๆเงี้ยเออบางคนเขาจะหลุด บางคนก็จะแบบไม่รู้ว่านับจังหวะยังไงอะไร
อืม
แสดงว่านุ่นเป็นคนเข้าใจเรื่องพวกนี้เรื่องแบบจังหวะ
หนูก็ไม่รู้ว่าเข้าใจไหมแต่อาจจะชินมั้งพี่แบบเพราะว่าเริ่มมาเริ่มแบบนี้มาตั้งแต่แรกไงก็เลยแบบอาจจะชินด้วย
เออ แต่เท่าที่ทำงานกับนุ่นมายังไม่เคยมีปัญหาเรื่องจังหวะแล้วก็โน้ตเพี้ยนเลย
เออ
เรา background เรายังไงเราเรียนดนตรีไหมเดี๋ยวเรายังไง
ไม่เคยเรียนค่ะชอบร้องเฉยๆก็เลย ใช่อย่างนั้นเลย <laughs> ไม่ได้เรียนมาเขาก็ถามกันมาอยู่ว่าได้เรียนร้องเพลงหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อืม
ไม่ได้เรียนค่ะ
ฟัง ฟังเพลงเยอะไหมครับ
ฟังเพลงเยอะไหมก็ถามว่าฟังได้ ทุกแนวอะไรแบบนี้แต่ว่าฟังบ่อยแต่จะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงซ้ำๆไม่ค่อยแบบ ฟังเพลงเดิมซ้ำๆใช่ใช่
อ่าไม่ค่อยหาเพลงใหม่ฟังมาก
ใช่ใช่เขาแบบเหมือนรอให้มันหมดกระแสก่อนแล้วค่อยมาฟังอะไรแบบเนี้ยพี่
อ๋อเออ แล้วอ่ะแล้วเรามาเริ่มทำเพลงได้ไงลง YouTube เนี่ย
อืมมันเริ่มทำตั้งแต่มต้นนะเท่าที่จำได้มต้นประมาณมสอง ก็คือว่าเหมือนตอนนั้นเราเป็นคนที่ฟังเพลงชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงใช่ไหมเรารู้สึกว่า เออถ้าเราลองลองที่แบบว่าเปลี่ยนจากการที่เราฟังอ่ะแล้วเรามาทำอ่ะอยู่ในจุดที่ทำให้คนอื่นฟังอ่ะมันจะเป็นยังไงก็เลยอยากรู้อยากลองอ่ะ ก็เลยแบบโอเคศึกษานั่นแหละเปิด YouTube ความรู้เต็มไปหมดเลยแล้วก็ ศึกษาดูว่าอ๋อมันต้องมีอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรแบบเนี้ยก็เหมือนตอนนั้นมีคอมแล้วก็ไมค์หูฟังพี่ตอนนั้นอัดกับไมค์หูฟังกับคอม มีสองอย่างอ่ะแค่นั้นเลย
อืม อืม
แล้วตอนแรกก็ไม่ได้ทำลง YouTube นะทำลงเฟซก่อนเพลงแรกที่ทำจำได้เลยชื่อเพลงอะไรวะ ของใครวะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขัดมากเลยจำได้เลยชื่อเพลงอะไรวะ
เออ <laughs> เดี๋ยวนะมันจำชื่อเพลงแต่มันจำเนื้อร้องได้มันที่มันร้องว่าหลับตาซิที่รักอะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อเออชื่อเพลงอะไรวะหลับตา
เออ เออ
ของชลัด
อ๋อใช่ใช่พี่เพลงนั้นเลย
อ่าฮะ
ใช่เริ่มทำจากเพลงนั้นแล้วทีนี้ เหมือนก็แบบเออพอมันมีคนฟังก็รู้สึกอ๋อมันมันมีเขาเรียกว่า อะไรวะ
อะไรนะมีคนฟังมีคนชอบอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ใช่มีคนชอบแล้วก็รู้สึกเอ้ยเราก็ทำออกมาเออมันก็มีคนฟังนี่หว่าอะไรแบบเนี้ยเพื่อนก็เลยบอกว่าลองทำลง
โอเค
YouTube ดิอะไรแบบเนี้ยเริ่มหาสรรหาทำอ่ะพี่สรรหาทำ
ก็คือเริ่มเริ่มจากแบบทำลง Facebook แล้วปรากฏว่าคนชอบมีคนชอบก็เลยเออเราลองทำลง
<laughs> ใช่แล้ว ใช่ใช่
YouTube จริงจังดู
ใช่แต่ว่าตอนนั้นคนชอบไม่เยอะหรอกแต่เรารู้สึกเออมันก็มีคนชอบนะมันก็โอเคนะ
เราคงชอบด้วยแหละเราก็เลยแบบทำ
ใช่มัน
จริงจังถูกไหมอือฮึ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นตอนแรกใช้อุปกรณ์แบบหูฟังธรรมดาอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่พี่หูฟังเซเว่นน่ะ get ไหม
เออ get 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 สีขาว
เออเอออย่างนั้นเลยแล้วก็คอมตัวหนึ่งเสียงมันก็จะแบบแปลกๆหน่อย
อ่าแล้วแล้วตอนนี้ใช้อะไรอยู่อ่ะ
ตอนนี้ก็แบบเปลี่ยนมาเป็นไมค์คอนเดนเซอร์แล้วแล้วก็มีหูฟังแบบหูฟังเขาเรียกที่ไม่ใช่หู
หูฟังมอนิเตอร์
เอออะไรแบบนั้น
นะ
ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนึง
ไม่ไม่ใช้อะไรอยู่
<laughs> เออเหมือนตอนนั้นทักไปถามพี่คนหนึ่งที่เขาทำเพลงเขาแนะนำรุ่น อะไร เอส โอ เอ็ม มามันเป็นของคนไทยทำเพลงเป็นงาน handmade อ่ะ
เฮ้ยเหรอ
ใช่มันรู้สึกว่าเออมันก็ราคาไม่แพงด้วยอะไรแบบเนี้ยก็เลยลองซื้อมา
ชื่อยี่ห้อ เอส โอ เอ็ม เหรอ
ใช่ค่ะอ่ะน่าจะอ่านว่าส้มแหละ
เฮ้ยเท่
จ้าพี่โคตรจ้าบเลย
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหาข้อมูลดีดี
ได้มันมันมันมีในเพจ Facebook อยู่ลองลองไป search
เอส โอ เอ็ม โอเคครับ เออ อ่ะเขาเขาบอกว่าคนเสียงน่ารักนิสัยมักโหดร้ายเธอเป็นยังไง
บ้าหรือเปล่าไม่ใช่หรอกจริงๆไม่ได้เป็นคนโหดร้ายค่ะเป็นคนติงต้องมาก
เออเออ
เป็นคนรั่วๆหลุดๆค่ะแต่ว่าคนอื่นแบบมองภายนอกเจอครั้งแรกอาจจะแบบหน้าตาดูหยิ่งๆเพราะว่าเป็นคนที่ชอบหน้ามันไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นมิตรอะพี่แบบหน้าก็จะนิ่งๆเขาก็จะคิดว่าไอ้นี่มันหยิ่งแน่นอนเลยอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆลึกๆแล้วเป็นคนที่
อืม
ตลกนะรู้สึกเป็นคนเฮฮาระดับหนึ่งแล้วก็มองโลกในแง่ดีโคตร
เออดีชอบพี่ชอบทำงานกับคนพวกอย่างเงี้ยมองโลกในแง่ดีแล้วก็แบบเพียนเพียน่
ๆใช
เออ
<laughs> เพี้ยนเพียน
จริงถ้าทำงานกับพี่ถ้าไม่เพี้ยนก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
<laughs> โอเค
เออดีดีดี เออ จุดไหนที่เราคิดว่าเราเริ่มแบบเริ่มมีคนรู้จักแล้วเริ่มดังแล้วเพลงไหน
อืมคิดว่าน่าจะแบบ ที่มาทำช่องใหม่นี่แหละ ndgx น่าจะเพลง Sun Kiss ของ Yo World ค่ะ
อ่าโอเค
เพลงนี้แหละ
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าตอนแรกวิวมันก็จะประมาณพันไม่ก็หมื่นประมาณนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วแล้วทีนี้มันพุ่งมาจากไหนไม่รู้แสนมันมันแตะแสนนะก็เลยเฮ้ยดังแล้วว่ะอะไรแบบเนี้ย เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็แบบเซลเอ้ยคนดังว่ะคนดังแสนวิวอะไรแบบเนี้ย
เออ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 มันจะเป็นจุดนั้นนะเนาะอย่างนั้น
ใช่ค่ะใช่
แล้วเราคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คนฟังเจอเราอะแบบว่าเขา search หรือว่าเขาบอกต่อหรือว่ายังไง
เอออันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูก็ยังงงอยู่ว่าคนฟังมาจากไหนเนาะ <laughs> เพราะว่าแบบว่าก็แบบไม่เคยแตะแสนสักทีอะไรแบบเนี้ยอยู่ดีๆก็มาฟังปุ๊บ
อืม
มันหรืออาจจะเป็นแบบตอนนั้นกระแสเขาฮิตฟังหรือเปล่าแบบพอ search ๆปุ๊บอาจจะมาเจอ cover ด้วยก็เลยกดลองกดมาฟังแล้วก็อาจจะแชร์ต่อหรือไม่ก็อะไรแบบนี้
น่าจะประมาณนั้นเออเออเออ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ แล้วนุ่นคิดอยากจะเป็นนักร้องอาชีพไหมแบบว่าทำจริงจังเลยเป็นเรื่องเป็นราว
โอ้ถ้าถามว่าตอนนี้อยากไหมอยากนะพี่เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงที่แบบม .หก แล้วใช่ไหมมันต้องแบบคิดอนาคตไว้แล้วอ่ะ
อืม
ก็เลยแบบเออเราชอบอะไรแบบเนี้ยเราก็อยากจะทำให้มันสุดๆก็คือแบบยึดมันเป็นอาชีพไปเลยเมคเงินจากตรงนี้ไปเลยอะไรแบบเนี้ย
แล้วเราเราคิดว่าจะแบบไปเรียนด้านนี้เลยไหมหรือว่ายังไง คิดยังไง
จริงๆอยากเรียนนะพี่แบบจบไปก็อยากเรียนนิเทศอะไรแบบนี้อยู่แต่ว่าติดที่ว่าครอบครัวนิดหน่อยเออเรื่องในครอบครัวเขาไม่ค่อย
อ่า
จะอันนี้เท่าไหร่
โอเคโอเคเออเข้าใจได้
ใช่ใช่
อืมเรา เราไม่ใช่คนเดียวที่เป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เจอมาหลายคนใช่ใช่ เออ เออดี อ่ะ นุ่นถามกลับพี่ได้หนึ่งอย่าง
เอาล่ะ ถาม
<laughs> อย่าขึ้น
ไม่ไม่คำถามไม่ร้ายแรงพี่แต่ว่า ก็แอบไปฟังที่พี่สัมภาษณ์พี่แทนมาเหมือนกันก็อยากรู้ทำไมพี่ถึงทักมาแต่เหมือนพี่พูดไปแล้วตอนต้นน่ะ
อ่า
เออนั่นแหละ
อ่าเอาให้ให้เปลี่ยนคำถามอ่าถามอะไรก็ได้ถามถามอะไร
ถามว่าทำไมพี่ถึงแบบมามาเป็นเนี่ย มาเป็นคนทำ beat หรือโปรดิวเซอร์อะไรแบบเนี้ยพี่มีแรงบันดาลใจหรือ passion อะไร
อ่าเออคำถามดีนะยังไม่ค่อยมีใครถามพี่อย่างงี้
ค่ะ
อืม ก็เอาจริงๆพี่ เริ่มเล่นดนตรีก่อนอะเล่นดนตรีมาตั้งแต่แบบมัธยมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เล่นอยู่ห้องซ้อมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเป็นวงอะเออ แล้วก็ เพื่อนพี่ก็ค่อยๆหายไปทีละคนทีละคนเพราะว่าด้วยความที่เราโตขึ้นอะความรับผิดชอบมันก็มากขึ้นมันก็แบบเวลาว่างเริ่มไม่ตรงกันละอะไรเงี้ยเออ
อืม
ก็เลยต้องแบบ ก็เลยสุดท้ายก็เหลืออยู่พี่คนเดียวก็เล่นคนเดียวมันก็ไม่หนุกอ่ะเออพี่ก็เลยต้องหา
อืม
คอม แล้วก็หาแบบ เป็นดนตรีประกอบอะเป็นพวก backing track อะไรเงี้ยเออแล้วพี่ก็ลองสร้าง backing track ของตัวเองดู แบบว่าเพื่อให้ตัวเองเล่นกีตาร์กับ backing track เนกอะป่ะ
อืม
มันก็เลยต้องทำ ดนตรีในคอมให้เป็นโดยปริยาย ใช่
อืม
แล้วก็เริ่มจากตรงนั้นมาแล้วก็ ถึงค่อยมาเริ่มทำ beat ตอนหลังๆเออเพราะว่าตอนนั้นเห็นนีโน่ทำแล้วแบบโอ้มันมันเป็นอาชีพได้เหรอมันเท่มากเลย
อ่า
แล้วก็ รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพแบบรุ่นใหม่ซึ่ง มันมีความเป็นไปได้อยู่ในนั้นพี่ก็เลยแบบทำมาเรื่อยๆจน จนจนเป็นบูบู
ว้าวสุดจะจ้าบ
<laughs>
<laughs>
เออเออ มันก็คงเหมือนกับเด็กๆทุกคนแหละก็คือแบบก็เราก็เริ่มมาจากเล็กๆก่อนอะแล้วเราก็ค่อยๆแบบว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่อยๆ ก็กว่าจะเป็นทุกวันนี้ก็ผ่านเรื่องแปลกๆมาเยอะ
มีเรื่องแปลกๆด้วย
เราพูดอย่างนี้แล้วกันเออเออเออ นั่นแหละอืม เออดี อ่ะนุ่นพี่ให้นุ่นพูดกับแฟนคลับหน่อยฝากแฟนคลับ
ก็ ติดตามติดตามได้ใน YouTube ndgx ค่ะ แล้วก็ใน เอ่อ Instagram ก็จะเป็น ndg underscore x เออ แล้วก็ขอบคุณ แบบแฟนคลับทุกคนอย่างเงี้ย คนที่ support มาตั้งแต่แบบช่องแรกจนช่องนี้หรือว่าเพิ่งมาติดตามใหม่ จริงๆ นั่นแหละ ก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีเขาก็อาจจะไม่มี เอ็น ดี จี ถึงตอนเนี้ย เพราะว่าการความชอบอะมันชอบอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีกำลังใจใช่ไหมอะไรแบบเนี้ย รู้สึกว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันเราจนมาคนรู้จักเยอะขนาดเนี้ยให้เรามีกำลังใจในการทำเพลงต่อ ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ
ดี โอเคประมาณนี้ขอบคุณน้องนุ่น ndgx ครับ
ค่ะ
โอเค เออดีใจที่ได้คุยเราเราไม่เคยได้คุยกันเลยนะต้องบอกคนฟังก่อน
จริงค่ะไม่เคยคุยเลยเห็นแต่แบบทำบีทให้แต่ก็ไม่เคยเหมือนกันแบบนี้
แบบว่าปกติจะแชทคุยกัน
<laughs> ใช่ใช่
อ่าฮะ เออแต่ว่างานก็เสร็จเหมือนกันไปดูในช่องนู้นได้ผมก็มีทำอยู่สองสามเพลง
ใช่แล้ว
ครับ โอเค โอเคขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะขอบคุณพี่บูค่ะที่สัมภาษณ์หนู
โอเคโอเค บ๊ายบายครับ
<laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับผม อ่ะประมาณนี้
ว้าว
<laughs> โอเคไหม
โอเคพี่โอ้ตอนแรกโคตรเก่งอ่ะ
เอ้ยกับพี่ไม่ต้องเก่งถ้าใครจะเก่งก็คือพี่พี่ถามคำถามไม่ค่อยเก่ง
เออนี่ก็แบบพูดไม่ค่อยเก่งเหมือนกันพี่แต่แบบ ตอนเนี้ยไม่มีแผนที่จะทำเพลงอะไรเลยตั้งแต่ลงเพลงวันเกิดไปก็คือรู้สึก หมดหมดหมดแล้วหมดมูดหมดก๊อกหมดแก๊กหมดทุกอย่าง
อ๋อเหรออ่าพักพัก
<laughs> ใช่
พักก่อนนะ
ใช่ใช่รู้สึกว่าอยากพักอยู่พี่
มันมันมีช่วงแบบ breakdown ไหม
มีนะ
จริงเหรอแต่ว่านุ่นโอเคเพราะนุ่นเป็นคนมองโลกในแง่บวกแค่แบบว่าแค่ตอนนี้เสียศูนย์อยู่
ใช่ใช่
เออ อ่ะ
รู้สึกว่าก็ตลกดี <laughs>
มันเป็น เป็นสีสันในชีวิตเว้ยเนอะปะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออชีวิตมันจะ มันจะเรียบเรียบมันก็ ไม่ได้ต้องมีมันมีขึ้นมันก็ต้องมีลง
ใช่พี่หนูก็คงคิดว่าโอ้ใครจะมันไปมีอารมณ์ทำเพลงแบบ <laughs> ตลอดอันเนาะมันต้องมีช่วงที่แบบ อะไรแบบนี้บ้างแหละ
พี่ก็พี่เป็นพี่เป็นอย่างบ่อยเลยพี่บอกเพื่อนประจำอ่าสมมติวันหนึ่งพี่บอกเออกูจะเป็นโปรดิวเซอร์ที่เก่งที่สุดในไทยวันต่อมากูไม่ทำเพลงแล้วนะมึง
เหมือนกันพี่บู <laughs> เออ
เฮ้ยมันเป็นทุกคนเว้ยพูดจริง
เออ
มันเป็นทุกคนจริงๆไอ้แบบเนี้ย
แบบเออเหมือนเมื่อวานแบบเราฟังเพลงของคนหนึ่งอุ๊ยแม่งต้องได้แบบเขาแล้วแหละทำเลยพอทำเสร็จปุ๊บมันไม่ได้ปิดโปรแกรมนอนพรุ่งนี้เช้าตื่นมาไม่ทำแล้ว
มันมันเป็นอย่างนี้ทุกคนเว้ยแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นวัฏจักรอะเนกอะปะมันมีขึ้นมันก็ต้องมีลงแล้วมันก็จะกลับมาใหม่คือ
ใช่ใช่
คืออย่าไปติดในลูปมากอะอย่าไปติดขึ้นมากแล้วอย่าไปติดลงมากพอรู้ว่าสักวันมันก็จะกลับมาแบบตรงกลางอยู่ดี เออ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราติดอะชีวิตขึ้นขึ้นขึ้นอย่างนี้ตลอดเลยอย่างนี้ถูกปะเออพี่มองว่าไม่ดี เพราะว่าถ้าเกิดมีเรื่องอะไรมากระทบนิดนึงอะ แม่งจะดาวแบบดาวจัดเลย
ใช่ใช่
เออ แต่ว่าพอเราดาวอ่ะแม่งดีตรงที่พอมีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาเออ อย่างน้อยชีวิตกูก็ยังมีเรื่องนี้ดี
<laughs>
เนื้ออกปะเออ
ค่ะ
มันต้องแบบ balance เออชีวิตแม่งอยู่กับการ balance เออใช่
จริงพี่
นั่นแหละ เออ thank you ที่มาสัมภาษณ์เป็นกำลังใจให้เออ
ครับ ขอบคุณครับ
ได้ได้ได้ อ่ะตามนั้นพักผ่อนน้อง
โอเคครับ
Happy birthday again.
ขอบคุณครับ